พระจูฬปันถกเถระ ผู้มีปัญญาทึบ ณ เมืองราชคฤห์ ในแคว้นมคธ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาอยู่สองคน มหาปันถกะ และจูฬปันถกะ พี่ชายมหาปันถกะ เป็นผู้เฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง สามารถเรียนรู้พระธรรมคำสอนได้อย่างรวดเร็ว ส่วนจูฬปันถกะผู้เป็นน้องชาย แม้จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนสักเพียงใด แต่กลับไม่สามารถจดจำบทสวดหรือคำสอนใดๆได้เลย วันหนึ่ง พระจูฬปันถกะ ได้เห็นพี่ชายมีแต่ผู้คนเคารพกราบไหว้ จึงเกิดความปรารถนาอยากจะเป็นอย่างพี่ชาย เขาจึงถามพี่ชายไปว่า พี่ทำอย่างไรถึงได้มีผู้คนเคารพเช่นนี้ได้ น้องอยากเป็นเช่นนี้บ้าง พระมหาปันถกะได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ถ้าน้องต้องการเช่นนี้ก็ต้องออกบวช และปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพระมหาปันถกะ จึงได้เข้าไปขออนุญาตจากธนเศรษฐี ผู้เป็นคุณตาของพวกเขา เมื่อธนเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านเองก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว จึงอนุญาตให้พระจูฬปันถกะออกบวชโดยเต็มใจยิ่ง หลังจากออกบวช พระจูฬปันถกะ ไม่สามารถท่องบทจดจำบทสวด หรือคำสอนของพระพุทธองค์ได้เลยสักประโยค เนื่องจากความจำของท่านไม่ดี แม้จะพยายามเพียงใดก็ไม่เป็นผล ส่งผลให้พระพี่ชายของท่านตำหนิ และรู้สึกผิดหวังในตัวพระน้องชายอย่างมาก ถึงขั้นไล่ให้สึกจากความเป็นพระ กลับไปครองเรือนตามเดิม ท่านจึงรู้สึกทุกข์ใจและเสียกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พระจูฬปันถกะถูกพี่ชายขับไล่ให้สึก ท่านมีความน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมาก แต่ท่านยังมีความอาลัยในผ้าเหลือง จึงไม่ยอมรับกิจนิมนต์ที่หมอชีวกะโกมารภัจนิมนต์พระห้าร้อยรูปเพื่อฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ท่านได้ไปยืนร้องไห้อยู่ที่ใกล้ซุ้มประตูวัด พระพุทธองค์ทรงหยั่งรู้ได้ด้วยญาณทัศนะ ทรงล่วงรู้จิตใจของพระจูฬปันถกะ และเหตุเกิดแห่งปัญหาทั้งหมด จึงเสด็จไปยังซุ้มประตูวัดด้วยฤทธิ์ ปรากฏกายอยู่ต่อหน้าพระจูฬปันถกะ และตรัสขึ้นว่า เหตุใดเจ้าจึงร้องไห้ พระจูฬปันถกะ จึงเล่าความทุกข์ของตนให้พระพุทธองค์ทรงทราบทั้งน้ำตา พระพุทธองค์จึงตรัสกับพระจูฬปันถกะว่า ท่านบวชเพื่ออุทิศพระพี่ชายที่ไหน ท่านบวชเพื่ออุทิศเราต่างหาก จงมากับเราเถิด จากนั้นพระพุทธองค์ทรงลูบศีรษะพระจูฬปันถกะด้วยความเมตตา แล้วพาไปยังหน้าพระคันธกุฎี และได้ประทานผ้าสีขาวบริสุทธิ์ให้ท่านผืนหนึ่ง พร้อมกับสำทับให้ท่านพระจูฬปันถกะลูบผ้าผืนนั้นไปเรื่อยๆ และให้ภาวนาว่า ระโชหรนำ ระโชหรนำ แปลว่า ผ้าสำหรับเช็ดฝุ่น พระจูฬปันถกะลูบผ้าผืนนั้นได้ไม่นาน ผ้าขาวผืนนั้นก็หมองคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัด ท่านจึงเกิดความคิดขึ้นว่า แต่ก่อนผ้านี้ก็ขาวบริสุทธิ์ พอถูกลูบบ่อยเข้า จากที่เคยเป็นผ้าขาว ก็เปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำดูเศร้าหมอง สรรพสิ่งมันช่างไม่มีอะไรยั่งยืนเสียนี่กระไรหนอ ท่านจึงได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยกผ้าผืนนั้นขึ้นเปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายเป็นอารมณ์ จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาในวันนั้นเอง เช้าวันถัดมา พระภิกษุห้าร้อยเก้าสิบเก้ารูปพร้อมทั้งพระพุทธองค์ เสด็จไปรับภัตตาหารที่บ้านหมอชีวกะโกมารภัจ เมื่อหมอชีวกะโกมารภัจนำภัตตาหารเข้ามาถวาย พระพุทธองค์ทรงปิดฝาบาตร และทรงตรัสว่า ยังเหลือพระอีกรูปหนึ่งหลงเหลืออยู่ในวัด ให้ไปนิมนต์ท่านมา หมอชีวกะจึงใช้ให้คนไปนิมนต์ท่าน เมื่อคนนิมนต์เข้าไปในวัด ก็พบว่ามีพระสงฆ์อยู่ในวัดเป็นจำนวนมาก บ้างกำลังกวาดลานวัด บ้างเดินจงกรมและนั่งสมาธิ คนนิมนต์จึงกลับมารายงานพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงให้คนนิมนต์กลับไปใหม่ แล้วให้บอกว่า พระพุทธองค์ทรงเรียกหาพระจูฬปันถกะ เมื่อคนนิมนต์กลับไปที่วัดอีกครั้ง และทำตามที่พระพุทธองค์บอก ก็ปรากฏว่า พระทุกรูปตอบกลับมาพร้อมกันว่า ตนคือพระจูฬปันถกะ คนนิมนต์จึงกลับมารายงานพระพุทธองค์อีกครั้ง คราวนี้ พระพุทธองค์กำชับว่า ให้จับที่ชายจีวรพระรูปใดรูปหนึ่งไว้ แล้วให้เอ่ยถามชื่อท่าน เมื่อคนนิมนต์กลับไปที่วัดและทำตามคำพระพุทธองค์ ได้เข้าไปจับชายจีวรพระรูปหนึ่งไว้ แล้วถามหาท่านพระจูฬปันถกะ เมื่อพระรูปนั้นตอบว่า ใช่ เราคือพระจูฬปันถกะ พระที่ถูกเนรมิตขึ้นก็จะอันตรธานหายไปหมด จึงได้นิมนต์ท่านให้ไปรับภัตตาหารที่บ้านหมอชีวกะโกมารภัจ เหตุที่ทำให้ท่านพระจูฬปันถกเถระเป็นผู้มีปัญญาทึบนั้น เนื่องจากในภพชาติหนึ่ง ท่านได้ออกบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้มีสติปัญญาปราดเปรื่องมาก ทรงจำพระพุทธพจน์ได้มากมายและแม่นยำ มีอยู่วันหนึ่ง ได้ฟังพระรูปหนึ่งสาธยายพระพุทธพจน์ผิดผิดถูกถูก แล้วเกิดนึกขำจนหัวเราะออกมา พระรูปนั้นเกิดความอับอายเป็นอย่างมาก จนเลิกท่องจำพระพุทธพจน์ไปเลย จากภพชาตินั้น ท่านเวียนตายเวียนเกิดในภพภูมิต่างๆ จนมาถึงสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน บาปกรรมที่เคยหัวเราะเยาะพระรูปนั้นได้ตามมาให้ผล ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสยกย่องพระจูฬปันถกเถระ ให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศในด้านความชำนาญทางมโนมยิทธิ จึงเป็นที่รู้กันว่า พระจูฬปันถกเถระ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาสมาบัติ มีฤทธิ์และแสดงฤทธิ์ได้ดั่งใจนึก